มอเตอร์โฮมหรูคันนี้คือความฝันของคนรักการเดินทางและความสะดวกสบายที่ผสมผสานเข้ากับความหรูหราอย่างลงตัว มันไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดาแต่คือบ้านเคลื่อนที่ที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่โดยไม่ต้องทิ้งความสะดวกสบายเหมือนอยู่ในโรงแรมระดับ 5 ดาว การออกแบบภายนอกของมอเตอร์โฮมหรูนี้ใช้เส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย ตัวถังผลิตด้วยวัสดุคุณภาพสูงแข็งแรงทนทานต่อทุกสภาพอากาศ และถนนภายในตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้ ไม้แท้ และพื้นหินอ่อนที่ถูกออกแบบมาอย่างประณีต ทุกมุมของมอเตอร์โฮมหรูถูกคิดมาแล้วเพื่อให้ผู้อยู่อาศัยสัมผัสถึงความสะดวกสบายและบรรยากาศอันอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน พื้นที่ห้องนั่งเล่นกว้างขวางมีโซฟาหนังแท้นุ่มสบาย เบาะปรับไฟฟ้าและหน้าต่างบานใหญ่ที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างชัดเจนพร้อมม่านไฟฟ้าที่ปรับได้ตามความต้องการ ระบบความบันเทิงล้ำสมัยประกอบด้วยทีวีจอใหญ่ระบบสมาร์ท ระบบเสียงรอบทิศทางและอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ติดตั้งมาในตัวทำให้คุณไม่พลาดการติดต่อและความบันเทิงตลอดการเดินทาง ห้องครัวภายในมอเตอร์โฮมหรูถูกออกแบบมาอย่างหรูหรามีเตาไฟฟ้า เตาอบไมโครเวฟ ตู้เย็นขนาดใหญ่เครื่องชงกาแฟ และพื้นที่จัดเก็บอาหารครบครัน พื้นที่รับประทานอาหารจัดวางอย่างลงตัวพร้อมโต๊ะหรูหราและเก้าอี้ที่นั่งสบาย ห้องนอนของมอเตอร์โฮมหอหรูมีเตียงคิงไซส์ที่นอนด้วยที่นอนหนานุ่มคุณภาพสูง ผ้าปูที่นอนและผ้านวมเป็นผ้าไหมระดับพรีเมียม ตู้เสื้อผ้าแบบบิวท์อินและระบบไฟปรับแสงได้สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายเหมาะแก่การพักผ่อน ห้องน้ำหรูหรามีฝักบัวเรนชาวเวอร์ อ่างอาบน้ำขนาดเล็กอ่างล้างหน้าแบบคู่พื้นหินอ่อน และสุขภัณฑ์นำเข้าระดับไฮเอนด์ระบบน้ำร้อนน้ำเย็นควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ มอเตอร์โฮมหรูนี้ยังมีระบบควบคุมอัจฉริยะที่สามารถสั่งงานได้ผ่านหน้าจอสัมผัสหรือสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมไฟฟ้าระบบปรับอากาศระบบล็อกประตูระบบกล้องวงจรปิดและระบบเสียงสามารถควบคุมได้ง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ด้านการเดินทางมอเตอร์โฮมหรูคันนี้ใช้เครื่องยนต์กำลังสูงพร้อมระบบขับเคลื่อนที่ทรงพลังทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นภูเขาสูง ถนนลูกรังหรือทางหลวงยาวไกล ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาเพื่อความนุ่มนวลและมั่นคงในการขับขี่ ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ถูกให้ความสำคัญอย่างสูง มอเตอร์โฮมหรูติดตั้งระบบเบรก ABS ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุระบบแจ้งเตือนการชนระบบรักษาเลน และถุงลมนิรภัยรอบคันการเดินทาง จึงไม่ใช่แค่หรูหราแต่ยังมั่นใจได้ในความปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บของจำนวนมากทั้งภายในและภายนอก สามารถบรรจุสัมภาระได้อย่างเพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งจักรยานหรือแม้แต่รถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กก็สามารถบรรทุกไปได้ ระบบไฟฟ้าของมอเตอร์โฮมหรูใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่ความจุสูงพร้อมเครื่องปั่นไฟสำรองทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระแม้ในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีไฟฟ้า การเดินทางด้วยมอเตอร์โฮมหรูทำให้คุณได้สัมผัสความอิสระและการผจญภัยในแบบที่ไม่เหมือนใคร คุณสามารถเลือกจอดพักริมทะเลชมพระอาทิตย์ตกบนภูเขา หรือแวะตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องที่พักเพราะบ้านเคลื่อนที่ของคุณติดตามคุณไปทุกที่ ความสะดวกสบายหรูหราที่มากับมอเตอร์โฮมหรูทำให้ทุกการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ที่พิเศษและน่าจดจำ มอเตอร์โฮมหรูยังเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นหรือคู่รักที่ต้องการความเป็นส่วนตัวในการเดินทาง การออกแบบภายในที่ลงตัวทำให้ทุกคนสามารถมีพื้นที่ส่วนตัวพร้อมกับใช้เวลาร่วมกันได้อย่างลงตัว บางรุ่นของมอเตอร์โฮมหรูยังมีดาดฟ้าด้านบนสำหรับนั่งเล่นกลางแจ้ง จัดปาร์ตี้บาร์บีคิวหรือชมดาวในยามค่ำคืนเพิ่มความโรแมนติกและความพิเศษในการเดินทาง ในแง่ของเทคโนโลยีมอเตอร์โฮมหรูหลายรุ่นติดตั้งระบบนำทาง GPS ขั้นสูงที่สามารถคำนวณเส้นทางที่เหมาะสมที่สุด พร้อมระบบตรวจสอบสภาพอากาศแบบเรียลไทม์เพื่อช่วยในการวางแผนการเดินทาง ระบบชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับผู้ที่ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าก็มีให้ในบางรุ่นเพื่อความทันสมัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มอเตอร์โฮมหรูไม่ได้เป็นเพียงพาหนะสำหรับการเดินทาง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์ที่สะท้อนถึงความสำเร็จและรสนิยมของผู้ครอบครอง ใครที่ได้ครอบครองย่อมรู้สึกภาคภูมิใจเพราะนี่คือการรวมกันของบ้านหรู รถยนต์หรู และความอิสระในการท่องเที่ยวไว้ในหนึ่งเดียว ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ทำให้มอเตอร์โฮมหรูเป็นคำตอบขององค์การใช้ชีวิตยุคใหม่ที่ผสมผสานการทำงาน การพักผ่อนและการผจญภัยเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะต้องการใช้มันเป็นบ้านพักตากอากาศเคลื่อนที่ หรือใช้เป็นที่พักระหว่างการเดินทางรอบโลก มอเตอร์โฮมหรูสามารถตอบสนองความต้องการได้อย่างสมบูรณ์แบบ